ที่จังหวัดยโสธรก็ได้มีการจัดงานมหกรรมแก้หนี้นะครับสร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมเพื่อไกล่เกลี่ยแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับพี่น้องประชาชนครับ นายกูเฮงย่าวอหทัยครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานเปิดโครงการมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมที่โรงแรมเดอะกรีนปาร์คแกนจังหวัดยโสธรโดยสำนักงานยุติธรรมจังหวัดยโสธรร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมในพื้นที่จังหวัดยโสธรได้ร่วมกันจัดขึ้นนะครับเพื่อดำเนินการไกล่เกลี่ยแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับประชาชนที่เป็นลูกหนี้กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ ลูกหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลเช่าซื้อนะครับและก็ลิสซิ่งที่ผิดนัดชำระหนี้หรือบ่มีกำลังผ่อนชำระตามสัญญานะครับให้ประชาชนได้เข้าถึงความยุติธรรมโดยไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาทและสร้างการตระหนักรู้เกี่ยวกับการวางแผนและการสร้างวินัยทางการเงินให้แก่ประชาชนเป็นเกราะป้องกันและแก้ไขหนี้สินภาคครัวเรือนในในงานนี้นะครับมีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทลูกหนี้กยศ ลูกหนี้สถาบันการเงินก็ได้แก่ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารกรุงไทยและธนาคารอาคารสงเคราะห์การเสวนาเป็นหนี้อย่างไรไม่ให้ถูกฟ้องและการสร้างวินัยทางการเงินนะครับสำหรับประชาชนนะครับพิธีมอบเงินเยียวยานะครับผู้เสียหายในคดีอาญาตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาสองห้าสี่สี่พิธีมอบป้ายศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนการบรรยายกฎหมายน่ารู้นะครับเสวนาลู่กฎหมายป้องกันตนเองบ่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพและการเสวนาบทบาทหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมกับการซอยเหลือประชาชนในพื้นที่และการออกบูธนิทรรศการจากหน่วยงานต่างๆที่มาให้ความรู้และให้คำปรึกษาปัญหาต่างๆในกระบวนการยุติธรรมครับ ในโดยในเทือนี้นะครับมีกลุ่มลูกหนี้ทางกลุ่มก่อนถูกฟ้องและก็กลุ่มหลังถูกฟ้องจากกองทุนกยศในจังหวัดยโสธรและจังหวัดใกล้เคียงลูกหนี้สถาบันการเงินผู้ผ่านการอบรมนะครับหลักสูตรไกล่เกลี่ยข้อพิพาทของจังหวัดยโสธรอาสาสมัครคุมประพฤติคณะกรรมการศูนย์ยุติธรรมชุมชนคณะนะครับเหตุงานประจำศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและกับประชาชนเข้าร่วมงานกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนครับ